สังวรอ่อนน้อมถ่อมตน พูดน้อยต่อยหนัก กตัญญูสู้อดสู้ทน
หลวงพ่อทองพูนท่าน มาบุกเบิกสร้างวัด 24 ปี เข้าปีที่ 25 ท่านขยายวัดวาสาขาไปในที่ต่างๆถึง 8 แห่ง แต่สถานที่นี้ก็ถือว่าเป็น ที่ที่ครูบาอาจารย์ท่านก็อยากจะมาร่วมเพราะว่ามันเป็นโบสถ์แรก ในยุโรปที่จะได้ฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต เป็นโบสถ์คริสต์ แล้วก็มาพัฒนาเป็นโบสถ์ไทย ก็อยากให้ทุกคนมีส่วน ร่วมด้วยกัน ช่วยกันจับช่วยกันถือช่วยกันต้อนรับขับสู้แขกที่มาจากทิศทั้งสี่
ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสกุล กับบริวาร ทั้งหลายเหล่าแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุขอเรียนเชิญสาธุ ธุ ถวาย
กังไมหังปาปุนันติ อิมังปังสกุลจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนันติ
ใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าไปครั้งที่3แล้ว ก็ถือว่าเป็นมงคล กับชีวิตนั่นแหละที่ได้ไปเห็นไปเจอพระพุทธเจ้าเป็นคนอย่างเรา เป็นหัวใจพุทธศาสนาคือการเว้นบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้สะอาดที่การทำจิตใจให้สะอาดทำยังไง ญาติโยม เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหน ก็นั่งสมาธินั่นแหละ
กว่าที่พระพุทธองค์จะได้ตรัสรู้ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ธรรมะมาสั่งสอนพวกเราชี้ผิดชี้ถูก ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเกิดขึ้น พระองค์สู้เป็นสู้ตายเอาชีวิตแลกนะ ใครลังเลสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหมพระธรรมมีจริงไหมพระสงฆ์มีจริงไหมถ้าใครได้ไปเหยียบย่างไปสถานที่ตรงนั้นเนี่ยความมั่นใจจะกลับคืนมา หรือมั่นคงยิ่งขึ้นศรัทธาจะมั่นคงยิ่งขึ้น เชื่อในคุณพระรัตนตรัยยิ่งขึ้น
เมื่อกี้ นวลจันทร์ขอไป168 ยูโรเนาะ บุญงอกภาชนะบุญเราเพิ่มได้660 ยูโรค่ะ เป็นเงินทั้งสิ้น 9,491 ยูโรค่ะ ขอ 8 ยูโรค่ะ ให้ลง 9
ธรรมาวันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจาก
รรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมัง
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์
พุทโธเมนะโถ
ขีณาสวานัง
ขีณาสวานังปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาวกสังโฆยาติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา
พากันลง สวดสารไม่เกินไปเนาะ เอาไปบูชาพระที่บ้าน
ที่นี่เอาส่วนไหนที่มันดีเอามาใช้ อันไหนที่ปรับปรุงก็เอามาปรับปรุงแก้ไข ผมส่งข้อความให้พระอาจารย์แล้ว แล้วผมก็เห็นว่าพระอาจารย์ทำมางานที่ผมทำมาหลายเดือนพระอาจารย์ทำเสร็จแล้วภายในเวลาไม่
Voorheen, in de eerste, ze hebben ook een draaiboek gemaakt over hele organisatie, maar dat wil de gemeente hebben.
วาระที่3งบประมาณการจัดเตรียมงาน
มีลักษณะจริงๆ เราให้ list ชื่อ แล้วให้ส่งมาเลยว่าประมาณเท่าไหร่ ให้แน่นอนถ้า cancel เราหาคนอื่นแทนได้
โอเค Honderd Zimmer Mag das? สาธุ
บางทีผู้ที่มี ศรัทธามีศักยภาพที่อยากจะมาร่วมงานเนี่ยอาจจะไม่ได้มาวันนี้ แต่ว่าอาจจะทราบข่าววันต่อๆไป เราก็เปิดรับนะญาติโยมก็ช่วยเป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ไปด้วย ขอบคุณหลวงตามากๆที่อยู่เป็นประธาน ให้ลูกหลานอบอุ่นใจครับ
อนุโมทนาบุญนะคะ